ลามีน ยามาลรู้สึกผิดหวังที่ทีมชาติสเปนแพ้ และปฏิเสธที่จะแสดงความเคารพต่อทีมชาติโปรตุเกสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกครั้งนี้ ก่อนเริ่มเกมกับโปรตุเกส ยามาลโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ และในช่วงพิธีการก่อนเริ่มการแข่งขัน เขาเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นกล้อง แต่โรนัลโดในวัย 40 ปี ก็มายิงประตูและทำท่าจุ๊บปากเพื่อบ่งบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ มาในช่วงท้ายเกมโรนัลโดลงไปนั่งกับพื้น เขาได้รับบาดเจ็บในนัดชิงอีกครั้ง จนต้องเปลี่ยนตัวออกเหมือนในศึกยูโร 2016 จากนั้นจบเกมโปรตุเกสก็คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จโรนัลโดถึงกับร้องไห้ออกมาในช่วงตั้งแถวมอบถ้วยรางวัลนี่คือสายตาที่ยามาลมองไปที่โรนัลโดในขณะที่นักเตะทีมชาติสเปนทุกคนยืนปรบมือให้กับนักเตะทีมชาติโปรตุเกสในช่วงชูถ้วยแชมป์แต่มองไปที่ยามาลเขาปฏิเสธที่จะยืนปรบมือและเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวทันทีเมื่อแฟนบอลเห็นเหตุการณ์นี้ต่างพากันคอมเมนต์ว่าลามีน ยามาลควรจะถ่อมตนและให้เกียรติผู้ชนะมากกว่านี้ครับ